ก่อนจะเข้าสู่การสอนผมจะมาพูดถึงสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ในการเล่น QuickSwap ของทีมทีมนี้กันก่อนนะครับ
私を楽しませて。
จังหวะที่เราจะสลับ Camellya กับชอคิปเปอร์นะก็คือ
退屈させないでね。
จังหวะของ Camellya เนี่ยเราจะกด skill แล้วก็ spacebar ครับจังหวะนั้นเราจะสลับเป็นชอคิปเปอร์พอสลับเป็นชอคิปเปอร์ชอคิปเปอร์จะตีปกติหนึ่งครั้งนะครับเราค่อยสลับไปหา sanhua เนาะอ่าแล้วก็วนตามปกติแล้วสลับมาหาชอคิปเปอร์อีกจังหวะหนึ่งของชอคิปเปอร์ที่เราจะกดสลับตัวก็คือจังหวะที่จังหวะที่เกจ forte เต็มนะครับแล้วเรากดโจมตีค้างเนาะชอคิปเปอร์มันจะมีการไล่ skill นิดหน่อยจังหวะนั้นน่ะเราก็สลับไปหา Camellya แล้วกด skill Camellya spacebar แล้วก็สลับกลับมาหาชอคิปเปอร์นะครับ หรืออีกจังหวะหนึ่งของชอคิปเปอร์ก็คือจังหวะที่ชอคิปเปอร์เลื้อยอะครับอ่าเวลาตีหนึ่ง สอง สามแล้วชอคิปเปอร์มันจะเลื้อยใช่ไหมไอจังหวะเลื้อยนั้นน่ะเราสามารถสลับไปหา Camellya ได้เหมือนกันนะครับนี่คือจังหวะสลับตัวนะส่วนจังหวะสลับตัวของ sanhua จะเป็นจังหวะที่เราชาร์จโจมตีนะครับจังหวะที่เราชาร์จโจมตีเนี่ยเราสามารถสลับตัวณตอนนั้นได้หรือระหว่างนั้นน่ะเราสามารถกด skill ทับแล้วก็สลับตัวได้นะครับ
ここだね。花の養分にしてあげる。
Rotation ของ Camellya นะครับผมจะเล่นแบบวนแบบปกตินะผมจะใช้กด skill spacebar สลับมาหาชอคิปเปอร์นะครับพอชอคิปเปอร์กดตีปกติสลับมาหา sanhua sanhua ตีลงมากด ultimate นะครับ หลังจากกด ultimate ปุ๊บผมจะชาร์จค้างไว้ชาร์จพอถึงแล้วก็ปล่อย พอพุ่งไปปุ๊บผมจะกด skill ทันทีเห็นไหมอ่าผมกด skill สลับมาหาชอเหมือนเดิมกด skill ชอ แล้วก็กดเก็บ forte นะครับให้เต็มกดค้างนะครับกดค้างเสร็จปุ๊บสลับไปหา Camellya หลบนิดนึงผมกด skill แล้วผมหลบนะครับแล้วกด spacebar สลับมาหาชอคิปเปอร์ชอคิปเปอร์ผมจะ ตีไปนิดหน่อยแล้วก็กด Echo แล้วก็กด ultimate นะครับหรือจะตีไปอีกมากกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยกด ultimate นะมันจะได้พอดีเนาะคืนนี้ผมเล่นแล้วมันไม่พอดีนะครับผมก็จะ กดตีไปนิดหน่อยอะหลบได้ก็หลบนะครับหลังจากนั้นก็มาหา sanhua intro ปุ๊บเห็นไหม conscerto ขัดนิดนึงครับมันขัดนิดนึงจริงๆก็สะกิดไปทีนึงจึ๊กหนึ่งแล้วก็กดนกนะครับแล้วก็สลับมาหา Camellya นะครับ intro ไปกด skill spacebar แล้วก็กด ultimate นะครับ อ่าหลังจาก Camellya กด ultimate เราก็จะ กดใช้วิธีการตีปกติ จนกว่า conscerto เราจะเต็มนะ อ่าเห็นไหมผมจะกด heavy heavy ไปปุ๊บเอ้า โดนกระแทกโอเค conscerto เต็มละเราก็กดเลยนะครับกดหย่อนตูดปุ๊บกด skill dash cancel แล้วก็กดตีปกติ ยาวๆเลยอันนี้คือยาวๆละนะครับ หมุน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 พอหมุนจน skill กลับมาผมจะกด skill ก่อนก็ได้หรือจะหมุนจนจบแล้วค่อยกด skill นะครับพอ conscerto เต็มจะกด Echo ก่อนแล้วค่อยสลับมาหาตัวของชอคิปเปอร์ก็ได้นะครับ มันจะทำให้ตัวของ Camellya มีเกจ ultimate เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เวลาเรากด Echo นะ ผมแนะนำว่าให้กด Echo ก่อนแล้วค่อย intro มาหา Shorekeeper นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ดาบ ห้า ดาวเนาะไม่ใช่ดาบ สี่ ดาวนะ ผมก็เล่นเหมือนเดิม Camellya กด skill แล้วก็ spacebar สลับไปหา Shorekeeper แล้วก็สลับมาหา sanhua นะครับกด ultimate นะคราวนี้ผมจะกด ultimate ปุ๊บชาร์จตี แต่ผมจะไม่กด skill นะ แล้วก็สลับมาหา Shorekeeper นะครับพอ Shorekeeper กดตีปุ๊บอ่าม้วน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 สลับมาหา Camellya กด skill แล้วก็กด spacebar ด้วยนะครับ สลับมาหา Shorekeeper เหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้หลบได้ก็หลบนะครับ กดตีเหมือนเดิมเก็บ concerto สลับมา sanhua กด skill แล้วก็ชาร์จตีครับ พอชาร์จตีปุ๊บคราวเนี้ย concerto เราจะเต็มพอดีเลยนะครับ สลับมาหา Shorekeeper กด heavy แล้วกด echo แล้วก็กด ultimate นะครับมันจะไวไปหน่อยนะครับเออมันจะไวอันนี้คือ slow แล้วนะ อ่าหลังจากนั้นผมก็จะ intro มาหา Camellya อันนี้คือจะเล่นแบบสอง intro นะครับสำหรับการเล่นแบบสอง intro Camellya กด skill แล้วก็ spacebar สลับมาหา sanhua แล้วก็กดนกแล้วก็ intro ไปหา Camellya อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้เราจะกด ultimate เลยนะ เพราะว่า skill cooldown ยังไม่มาเนาะเพราะเราเล่นไวมากๆเลยนะครับ หลังจากกด ultimate เสร็จปุ๊บ อ่ะโอเค ultimate เสร็จกด heavy เพื่อที่เราจะกระโดดฟันนะครับ พอ concerto เต็มปุ๊บ กดหย่อนตูดไปเลยนะหย่อนตูดเสร็จกด skill dash cancel นะครับ แล้วก็ตีหมุนควงสว่าน ไม่ใช่ควงสว่านดิ หมุนเป็นลูกข่างเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยเก็บ concerto ให้เต็มแล้วเพื่อที่เราจะเอาถูกไปเนาะอ่ะ skill มากด skill ไหมกดได้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้การเก็บ concerto ของเราอ่ะมันไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็สลับหา Shorekeeper เหมือนเดิมครับวิธีเล่นของ sanhua จะแตกต่างจากเมื่อกี้ไปนิดหน่อยสำหรับคนที่เล่นแบบสอง intro นะครับ ถ้าคุณจะเล่นแบบสอง intro แล้วแบบไม่ชาร์จตี สอง ครั้งของ sanhua นะ ตัวของ concerto มันจะขาดนะครับ มันจะไม่เต็มนะ อันนี้เรามาดูสำหรับคนที่ใช้อาวุธสี่ดาวกันบ้างนะ ของผมอยู่ที่ขัดสามนะ ขัดสามมันจะมีจุดที่ concerto อาจจะไม่เต็มบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลย Camellya กด skill แล้วก็ spacebar สลับมาหาชอ แล้วก็สลับไปหา sanhua กด ultimate ชาร์จปุ๊บ พุ่งกด skill สลับมาหา Shorekeeper นะครับ อ่าคอ Shorekeeper ผมจะกด skill แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ ตีหลบได้หลบนะครับ เพื่อเราจะเอา concerto ให้เต็มให้ไวสุด กด heavy แล้วก็สลับมาหา Camellya กด skill แล้วก็ใช้ spacebar แล้วก็สลับหาชอเหมือนเดิมนะครับนะฮะพอ concerto เราใกล้เต็มปุ๊บกด echo แล้วก็ ultimate กลางโดมของชอไปเลยนะ หลังจากนั้นผมจะ intro ไปหา Camellya นะครับ อาวุธสี่ดาวสามารถเล่นสอง intro ได้ง่ายนะครับ intro ไปหา Camellya กด skill แล้วก็ spacebar สลับมาหา sanhua concerto เราจะเต็มพอดีนะครับ แล้วกดนก แล้วก็ intro ไปหา Camellya อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด ultimate นะสอง intro มีข้อดีคือสำหรับคนที่ Energy Regen มีแค่ หนึ่งร้อย นะ ไม่มีบวก Energy Regen เลยจะทำให้ ultimate ของ Camellya ใน rotation ที่ สองอ่ะ มันทำได้ได้ง่ายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหวังพึ่ง Energy Regen นะ อ่ะโอเค นี่กด skill Camellya ปุ๊บหย่อนตูดได้หย่อนนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ตีปกติเลยนะครับ ดูนะ อ่า แล้วก็หมุนไปนะ หมุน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 หลังจากนั้นก็กด skill นะครับ เพื่อที่จะเก็บ concerto ให้เต็มให้ไวที่สุดนะ อ่า ผมกด skill ปุ๊บ จริงๆ ถ้า concerto เต็มสามารถเอาโทรไปหา Shorekeeper ได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูในเคสที่ sanhua เก็บ concerto ไม่เต็มบ้างนะ
朝日にきらめく霜のごとく。
มันจะมีช็อต miss อยู่นะครับ โอเค ตอนเนี้ยผมชาร์จตีอะไรเสร็จสรรพตามสูตรหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะว่า concerto มันจะไม่เต็มนะ โอเค ชอก็เก็บ con ไปสลับไปหา Camellya เก็บ con ไปเรื่อยๆ สลับไปสลับมานะครับ QuickSwap ไปเรื่อยๆนะ พอชอกด ulti ปุ๊บ ผมจะ intro มาหา Camellya นะ Camellya ผมกด skill บวก spacebar สลับมาหา sanhua เห็นไหม concerto มันไม่เต็มครับนะ เราจะแก้ปัญหาด้วยการกด skill ครั้งหนึ่งแล้วค่อยกดนกนะครับ
中の
แล้วก็ intro มาหา Camellya เหมือนเดิมนะ
養分にしてあげる。
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ combo ไปตามปกติ con เต็มกดหน้า เอ้ย กดนั่งอะไรล่ะ กดหย่อนตูดนะครับ แล้วก็ combo ไปตามปกติเลยเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ rotation ที่สองก็เรียกคล้ายๆกันเลยนะก็
この家に誓いをなす。
จังหวะการสลับตัวก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันบ้าง แต่มันจะมีจังหวะให้สลับตัวอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ Camellya ที่มี Energy Regen ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีติดจาก Echo เลยนะ มันจะ
軽減せし監獄よ。
มันจะมีปัญหานิดหน่อยตอนวน rotation รอบที่สองนะครับ rotation ที่สองเนี่ย ulti Camellya มันจะขาดอยู่นิดนึง มันทำให้การเล่นของเรามันไม่ลื่นไหล smooth นะครับ แต่เรามีวิธีแก้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในเคสที่ Energy Regen มีไม่พอนะครับ
もっともっと私を楽しませて。獲物の匂いが咲き乱れる花々よ。これ楽しそう。いい感じ。愛しの種。この家に
อ่าหลังจาก rotation แรกจบไปนะครับ
誓いをなす。
rotation ที่สองนะผมก็จะเก็บ con ตามปกติเลยนะ เห็นไหมมีการสลับไปมาไปมาเหมือนตอนแรกเลย
朝日にきらめく霜のごとく。
อ่ากด ulti sanhua ชาร์จ skill แล้วก็สลับมาหาชอนะครับ
神聖を授ける。
หลังจากนั้นผมจะ intro ไปหา sanhua แบบปกตินะ พวกคุณดูดีๆนะ อ่า แล้วก็ intro มาหา Camellya นะ อันนี้คือจะเป็นแบบหนึ่ง intro นะครับ กด skill หมดทุกอย่างละ เกจ ulti ไม่เต็มครับ กดต้องกดคาวเลตเพื่อช่วยเร่งเกจ ultimate เห็นไหมฮะ เออ อันนี้สำหรับคนที่มี Energy Regen อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบผม อันนี้คือเซตที่ Energy ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่เต็มพอดีนะ แต่ถ้า Energy Regen มีประมาณ ร้อยยี่สิบ อ่ะ คิดว่าน่าจะเต็มนะครับ อ่า อันนี้ผมเดานะ อืม ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ หรือ ร้อยยี่สิบห้า ก็ได้นะ แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น มันมีวิธีเล่นนะครับ มันมีวิธีเล่น ก็จบไปสำหรับเคสตัวอย่างที่ หนึ่ง Intro Energy Regen ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่เต็มนะครับ combo เราจะมีการขาดตอนนะ ในเมื่อเรามีค่า Energy Regen น้อยครับ ผมจะใช้วิธีการเล่นแบบ สอง intro เพื่อแก้ปัญหาในการ gen เกจ ultimate ให้มีใช้แล้วก็สามารถเล่นได้smooth ลื่นไหลนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สลับมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมสลับไปมาไปมาไปมาครับ กดชอปุ๊บ เห็นไหม intro ไปหา Camellya กด skill ปุ๊บ spacebar กลับมาหา sanhua เห็นไหมผมมีการกด skill เพื่อเก็บ conscerto แล้วกดนกด้วยนะ เพราะว่า conscerto เราไม่พอนะครับ ถ้าดาบขาดห้าผมคิดว่า conscerto เราน่าจะพอนะ เออ หลังจากนั้นผมก็ combo ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Camellya เนาะ อ่า หลบได้หลบครับ หลบได้หลบนะ แล้วก็วนหลบ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ กด skill นะครับ conscerto เต็ม เอาโทรมาหา Shorekeeper เลยนะครับแล้วเราก็เริ่ม rotation ใหม่ก็คือกดชอสลับไปหา Camellya สลับมาหาชอนะครับ สลับมาหา sanhua กด ulti เพื่อจะ parry นะครับ กด skill เก็บ conscerto ให้เรียบร้อยนะครับ ตาม rotation แรกเป๊ะเลยนะ กด ultimate intro มา Camellya สังเกต ultimate ของ Camellya นะเห็นไหมผมเล่นได้ลื่นไหลมากๆเลยนะ ในรอบนี้อ่ะ ultimate ไม่ขาดเลยใน rotation ที่สองอ่ะ เออ อันนี้ก็หลบนะครับ กด skill นะย้อนตูดปึ้ง แล้วก็ตีปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถพลิกแพลงตามสถานการณ์ที่เจอได้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยไอเทมสวมใส่ของแต่ละตัวละครนะครับ เชิญชมครับผม